สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี่นะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ เกี่ยวกับระบบแก๊สระบบไฟนะคะ ที่ช่างตั้มทำบ้านน้องน้องต้นฮักอยู่นะคะ โอ้โห เสียง ระเบิดตุ้ม แล้วก็มีไฟลุกบื้อเลยนะคะฝากก็
หมอหนุ่มเตีย หมอหนุ่มหมอบเลยเหรอ หมอหนุ่มหมอบเลยเหรอ สวัสดีครับ เกิดเหตุการณ์ตื่นเต้นขึ้นแล้วครับ โอ้โห แก๊สอยู่ดีๆก็เกิดการระเบิดขึ้นมานะครับ
มีความมั่นใจนะครับไทยบ้านนอก
ดีนะครับ นี่นะครับพี่ตั้มมีสตินะครับ วิ่งมาปิดถังแก๊สเลย
มันร้อนมากไปหรือเปล่าวันนี้ อากาศร้อน
ไม่เป็นไรนะครับ มันตึ๊บนะครับ ก็เป็นถัง
มันรุดบ่ ว่าอยู่
สายแก๊สขาด
กำลังกินข้าวกันอยู่ตกใจเลยครับ
เห็นแล้วไม่ได้ตกใจสุดๆเลยนะคะ
นี่ครับร่องรอย
นู่นไงครับไปข้างบนด้วยมาเลยอ่ะใครเอ่ยอยู่ข้างบนนั่น
ใครเออวะ โอ้ยไทยบ้านนอกเกือบโดนย่างนะ ไทยบ้านนอกไม่กล้าลงมาเลย ดีนะไทยบ้านนอกมันยังไม่กระโดดลงมา ไทยบ้านนอก ตกใจไม่กระโดดลงมาเนาะดีเนาะเจ้า ทำหมดไปเลย
โอ้เวลาเห็นนะครับอยู่ในเหตุการณ์เลย
อยู่ในเหตุการณ์ว่า
นี่ เป็นรอยไหม้แล้วโอ้
กระโดดออกแล้วเลย
สายแก๊สขาดครับ
สายมันรุด
หนีแล้วหนีแล้ว
แล้วไทยบ้านนอกอยู่ทั้งเทิงพี่น้องแบบนี้ยินเสียงปุ๊บ
ผมนึกว่า ตรงนี้มันถล่มมา สายรั่วแล้วสายขาดเลย สายขาดเลยมันลุกเลย ไม่เลย ไม่สายเลยนะนี่ครับต้นเหตุ
อ๋อสายต่อ ต่อมันรุด
เสียงอะไร
ปิดถังแก๊สดีแล้วนะ
สายต่อ
ปิดถังแก๊สดีหรือยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
มันไม่ระเบิดหรอกพี่
ไม่ระเบิดวันระเบิดแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ลุก
มันหลุดหรือมันแตกคะ
มันลุกเฉยๆไฟ
อ๋อ มันหลุดเฉยๆแบบ
เฉย
คิดว่าสายไฟมันแตก โอ้ย ขนาดหลุดนี่ก็ยังเสียงดังขนาดนี้นะคะนี่ อันตรายสุด
โอ้ ใจฮะ
ใจหาย
โอ้โห
ไฟนะครับกระดานเห็นไฟนะครับกระดานเล่าเหตุการณ์นะครับ
ก็ได้ยินเสียงดังปั้งเนาะ แล้วมันก็ไฟก็ลุกปุ๊บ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 แม่ดาก็ ตั้งก็กระโดดไปปิดแก๊สทันทีแต่ดีที่มันเป็นไฟแก๊สค่ะ ถ้าเป็นไฟฟ้านี่ ไม่ทัน
ยายโจ้ ยายโจ้
เตาเป็นอะไรครับเตาเป็นอะไรครับเตาเป็นอะไรครับ
ยายโจ้วิ่งหนีเลยใช่ไหม
ถือไม้นะครับหนีนะ ชิ้นเป็นหนึ่งไม้นะครับวิ่งหนี
ยายโจ้ตกใจนะครับ อันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์ตอนนี้ยายโจ้ <laughs> ตกใจวิ่งหนีนะครับ
หนี
ไม่ได้นับหนึ่ง
แม่วิ่งยังไงครับเอาลูกชิ้นหนีไปไหน
คือลูกชิ้นไปไม้หนึ่งวิ่ง
เอาลูกชิ้นหนี
ไม้ใหญ่นะไม้สองลูกกันนะ ไม้
วิ่งยังไงแม่วิ่งยังไงเมื่อกี้น่ะ แม่วิ่งยังไงคะเมื่อกี้วิ่งยังไง
ไว้แล้วตกใจเห็นเนาะเราอยู่ไกลเนาะ
เหตุการณ์นะเหตุการณ์ในครั้งนี้นะ
หมอหนุ่มก็เอานี่ดอกไม้วิ่งเหมือนกัน
ไม่ได้เห็นนะครับไม่ได้เห็น สีแดงแน่นอนนะสีแดงเนี่ย
ตกใจไม่ตกใจ
หมอหนุ่มเป็นไงหมอหนุ่มเมื่อกี้นี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยเจ้าวิ่งเอาหน่อไม้เข้าไปบ้านแม่มาต่อแล้ววิ่งไปเอากูได้กินหมดแล้ว กำลังกินน้ำพริกวิ่งเลย แล้วมุดจะมุดใต้โต๊ะเลย โอ้ยตกใจเหมือนกันนะถือได้อยู่เมื่อกี้มันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ได้เคี้ยวเมื่อกี้ไม่ได้เคี้ยวเกิน ตกใจติดคอเงี้ย โอ้ยตาย
กลัวแก๊สระเบิดเนาะ
แก๊สเนาะ
มันระเบิด มันน่ากลัวจริงนะ
น่ากลัวครับเราไปนึกถึงแก๊สนั่นไง
ไม่แล้วรถกระจอดอยู่ใกล้ตรงนั้นด้วยไงแล้วก็กลัวไง
ดีครับบีหมอหนุ่มไม่อยู่
แต่เกิดมันไปโดนรถเราโอ้โหงานนี้
งานเข้าเลย
ดังเลยนะทั้งกกอกเลย
ดัง
โอเคครับหมอหนุ่มนี่เป็นความรู้สึกของผู้คนที่ เจอกับ เหตุการณ์สถานการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่เราไม่คาดคิดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดีไม่เอาลูกชิ้นไปปิ้งนะ